ขุยอันนั่งติดขอบเวทีให้กำลังใจแน็กชาลีในงานแฟนมีตจินรถแห่ งานนี้นะคะท่านแม่ทัพของเราเนี่ยจะหน้าบานขนาดไหนไปชมกันค่ะ ก็ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจสาวๆไปแล้วนะคะสำหรับ TikToker หนุ่มหล่อของชาวเกาหลีอย่างจินรถแห่ซึ่งตอนนี้นะคะก็เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงไทยอย่างเต็มตัวในสังกัดของก้องห้วยไร่ก่อนหน้านี้นะคะพี่ก้องเนี่ยก็ได้มาเปิดโผแขกรับเชิญกับงานแฟนมีตติ้งจินรถแห่ณร้านกู๊ดรายกลำลูกกาปทุมธานีค่ะเรียกว่าเปิดตัวแขกรับเชิญกันแบบแน่นเอียดไปเลยค่ะอาทิเช่นท่านแม่ทัพแห่งคูบอลหรือว่าหนุ่มแน็กชาลีที่ยอมออกจากคูบอลนะคะเพื่อมาพบปะกับแฟนคลับรวมไปถึงก้องห้วยไร่เปิ้ลปทุมราชไซตามะรวมไปถึงแขกรับเชิญคนพิเศษอย่างพระเอกสุดหล่อเข้มหัสวีและก็ชออาที่บินตรงจากเกาหลีเพื่อมางานนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีล่ามสาวสวยอย่างคุณแพรและฮาน่ารวมไปถึงคนพิเศษที่แฟนๆเนี่ยอยากให้มางานนี้มากนะคะนั่นก็คือ TikToker สาวสวยของจีนนะคะก็คือขุยอันโดยพี่ก้องนะคะบอกว่าได้เชิญไปแล้วแต่ไม่รู้ขุยอันเนี่ยจะมาไหม และล่าสุดนะคะสองตุลาคมที่ผ่านมากับงานแฟนมีตติ้งจินรถแห่ณร้านกู๊ดรายกลำลูกกาปทุมธานีนะคะก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับด้อมอากาศเนี่ยกรี๊ดหนักมากเมื่อขุยอันนะคะได้มาเซอร์ไพรส์นั่งให้กำลังใจแน็กชาลีในงานแฟนมีตติ้งจินรถแห่ด้วยค่ะ โดยเปิดตัวแขกรับเชิญคนพิเศษอย่างท่านแม่ทัพของเรานะคะก็มาในลุคร่างทองพร้อมกับเพลงเปิดตัวผิดที่ไว้ใจงานนี้เนี่ยก็เรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่าแฟนคลับนะคะดังลั่นไปทั่วงานเลยทีเดียวนอกจากนี้นะคะก็ยังมีสาวสวยอย่างขุยอันเนี่ยที่มาเซอร์ไพรส์นั่งติดขอบเวทีให้กำลังใจแม่ทัพอีกด้วยงานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนด้อมเนี่ยหัวใจฟู โดยแน็กชาลีนะคะก็ได้มาพูดลั่นกลางเวทีว่าตะกี้เนี่ยได้ไปเจอสาวมาพี่ก้องเนี่ยก็เลยถามขึ้นว่าสาวชื่ออะไรหนุ่มแน็กชาลีนะคะก็บอกว่าขุยอันพร้อมกับยิ้มหน้าบานและพี่ก้องนะคะก็พูดขึ้นว่าอ้าวขุยอันมาหรอด้านแม่ทัพนะคะก็ยิ้มหน้าบานพร้อมกับหันหลังแล้วก็ชี้มือไปทางด้านข้างเวทีว่าขุยอันเนี่ยนั่งอยู่ในห้องข้างเวทีไม่กล้าขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าจะเชิญหรือว่าพูดยังไงขึ้นมาขุยอันเขาคงเขิน แหมแหมแหมแต่คนเขินหนักกว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่บนเวทีนะคะอาการมันเป็นยังไงบอกมาซิท่านแม่ทัพ
สาวขึ้นมาสาวไม่กล้าขึ้นมา
สาวชื่ออะไร
ขุยอัน
เอาขุยอันมาเหรอ
มาแต่เขาไม่กล้าขึ้นมา
ไม่ใช่หรอกถ้าถ้าเขามาเขาก็ต้องมาสิ
ขอวอร์มเสียงก่อนนะ
วอร์มเสียงหน่อย
ขโมยเพลงไอ้จินร้องฮะ
งานนี้นะคะก็ทำเอาด้อมอากาศเนี่ยตุยไปตามๆกัน แค่ได้รู้ว่าขุยอันมาให้กำลังใจนั่งข้างเวทีก็ทำเอาหัวใจฟูแห่เข้ามาใส่ในความน่ารักมากมายเลยนะคะอาทิเช่น ขุยอันหน้าสดคล้ายหวังชูหวานสวยมาก สวยมาก ซี อี โอ การที่คน introvert เลือกที่จะมางานที่มีคนเยอะๆเพื่อมาเจอใครคนนึงแสดงให้เห็นว่าคนนั้นเนี่ยมีความสำคัญต่อเขามากเลยนะ ฉันกรี๊ดคนเดียวน้องขุยอันมาจริงโอ้ยเห็นไกลๆยังสวยขนาดนี้แม่เจ้า ขุยอันสวยตรงปกไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ บอกแล้วน้องสวยเราเจอแล้วที่พัทยา ขุยอันใส่หมวกแก๊ปสีน้ำตาลน่ารักมาก ขอบคุณขุยอันที่เอามางานนะมันมีความสุขมากๆเลยขอบคุณที่ทำให้แม่ทัพยิ้มได้อีกครั้ง วางตัวดีมากแล้วคนน่ารักตรงปกอีกกล้องคนอื่น โหนี่ขนาดแต่งตัวธรรมดานะสวยมากขุยอันไม่ขึ้นเวทีมาเชียร์เฉยๆ สวยน่ารักมากชาลียิ้มแก้มแตกแล้ว ดูก็รู้ว่ามีใจขนาดไหนบวกใบนี้ที่ท่านแม่ทัพเนี่ยบอกว่าใส่แล้วเท่ก็เลยใส่วันที่มาเจอกันครั้งแรก ซี อี โอ คูบอลเจ้าหญิงของชาลี บอกเลยงานนี้ของแท้ถ้าไม่มีใจ ซี อี โอ คงไม่มาแล้วมาคนเดียวด้วย
ฮยองจินฮยองจินขึ้นมาบนเวทีหน่อยจิน
ไม่เมื่อกี้จะจะไปพาสาวขึ้นมาสาวไม่กล้าขึ้นมา
ฮะ สาวชื่ออะไร
ขุยอัน
เอาขุยอันมาเหรอ
มาแต่เขาไม่กล้าขึ้นมา
ไม่ใช่หรอกถ้าถ้าเขามาเขาก็ต้องมาสิ
ขอวอร์มเสียงก่อนนะ
วอร์มเสียงหน่อย
ขโมยเพลงไอ้จินร้องฮะ
อ่ะอ่ะ
พี่ไก่เล่นคีย์ไหนเนี่ยบอกผมด้วยเด็
เดี๋ยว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 ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ขุยอันมาเหรอ
อยู่ข้างในนู้นแต่ไม่กล้าออกมา จินอยู่ไหนจินอยู่ไหนขอร้องเพลงนี้กับน้องเดี๋ยว
จินจินมานี่จิน จินอยู่ไหนจินมานี่จินมานี่
ไม่เคยรู้
จิน จินขุยอันมาเหรอ เบิ้ลปทุมราชเข้มหัสวีอยู่ไหนมานี่หน่อยแล้ว เบิ้ลปทุมราชเข้มหัสวีมานี่หน่อยแล้ว ไซตามะมานี่หน่อยแล้ว นุกธนดล
อ๋อ อ๋อ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร
ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมาน
แค่ไหน ไม่เคย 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 จะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป
โบกมือสวยๆ